แล้วก็เอาเงินตรงนั้นนะฮะ เดินมอบให้กับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อน หลายๆชุมชนตอนนี้ขอมาเยอะนะครับพอดีณตอนนี้เราก็เดินได้แค่เสาร์กับอาทิตย์ วันธรรมดาเราจะดูว่าเราจะเดินวันไหนนะฮะถ้าเกิดมีของมามากมายนี่คือวัตถุประสงค์ผมที่ว่าต้องผมจะต้องในการเขาเรียกว่าสนับสนุนเพจนะครับในการเสียตังค์ อ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆมากันยังเอ่ย ตอนนี้อืม มีเข้ามาแล้วนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ร้อยสองร้อยกว่า เอ่อ เสียงแม่ครับถ้าเสียงได้ยิน ชัดเจน บอกผมนิดนึงนะครับมีอะไรบ้างพอดีวันนี้ผมตั้งกล้อง ไว้ในรถนะแล้วก็ เอ่อไลฟ์สดนะครับ ปัญหาตอนนี้ของผมก็คือว่า หลายๆคนบ่นว่าทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไลฟ์สดไม่มี อะไรมาพูดมาอัปเดตจริงๆแล้วผมไลฟ์สดเกือบเกือบเกือบทุกๆวันเว้นวันเลยมันก็ได้ว่าได้แต่ตอนนี้มันมีปัญหาคือเรื่อง การถูก
ปิดบัง
ปิดกีดกั้นนะฮะ เรื่องการมองเห็นหรือว่าการรับรู้อะไรต่างๆนะเพราะหนึ่ง
เสียงชัดเจนครับ
เพราะหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยก็คือว่าอาจจะเรื่องเกี่ยวกับการ เอ่อไม่สนับสนุนเพจนะครับไม่ไม่ได้เสียตังค์ในการสนับสนุนเพจ แต่ผมก็เห็นใจนะเพราะว่าหลายๆหลายๆอย่างที่เราก็อาศัยทาง Facebook อาศัยทางหน้าแฟนเพจเนี่ยนะ ได้เอ่อออกสื่อได้ให้ให้เพื่อนๆได้เห็นว่าผมทำอะไรบ้าง อะไรบ้างนะฮะแล้วแต่จริงๆแล้วผมก็มีความรู้สึกในใจว่า เฮ้ยผมไม่ได้ค้าขายผมไม่ได้ทำธุรกิจ ผมไม่ได้ มี ผลประโยชน์จากอะไรเข้ามาหรือเป็นเงินเป็นทองมาให้ผม นะที่ผมบอกไปช่วยเคสทำนู่นทำนี่ มันก็ไม่ได้รับอะไรเข้ามานะครับ แต่คราวนี้ผมผมก็เลยรู้สึกว่าไม่น่าจะจะต้องเสียตังค์ในเรื่องการสนับสนุนเพจ มาวันนี้นะฮะมาวันนี้เราเรา เราคิดดูว่าเออมันก็ถ้าการสนับสนุนเพจนะฮะตอนนี้แต่ละครั้ง แต่ละเคสแต่อะไรเนี่ยนะต้องต้องเสียเงินสัก ห้าร้อยหกร้อยบาทนะฮะมันก็โอเค นะครับหรือว่าเป็นเดือนนะครับ โอเคมันก็มันก็โอเคบอกให้รอแป๊บนึงให้รอแป๊บนึงห้านาที
เออพี่เขาไลฟ์ รอแป๊บนึงพี่เขาไลฟ์สด
ห้านาทีห้านาที
ห้านาที
มันก็จำเป็นเพราะว่าหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยประมาณไม่เกินสักอีกสามสี่วันเนี่ยผมก็ ก็จะมีการเอ่อให้ร่วม คือช่วยผมนะฮะช่วยผมในการซื้อเสื้อซื้อเสื้อเป็นเสื้อผมนะฮะเป็นเสื้อของผมเองหน้าบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ที่ เอ่อช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่ผ่านมานะครับเพื่อเอารายได้ทั้งหมดเนี่ยมาช่วยพี่น้องตามชุมชน พี่น้องที่เกิดความลำบากและเกิดการโควิดรอบสามมานี่นะฮะ เพราะว่าตอนนี้เอ่อเงินต่างๆก็ก็ยังไม่ค่อยที่จะลงตัวเท่าไหร่กับกับพรีเซนเตอร์อะไรหลายๆอย่างนะ ก็เลย คือไม่อยากไม่อยากเรี่ยไรไม่อยากขอบริจาคนะครับเพราะว่าหนึ่ง มันก็อาจจะเป็นเป็นปัญหาเรื่องกับกฎหมายนะครับแล้วก็ ปัญหาบางบางคนก็อาจจะเข้าใจบางคนอาจไม่เข้าใจนะครับ ก็เลยตัดปัญหาไปคราวนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเอ่อ ทำอะไรขึ้นมาสักอย่างเหมือนกับเอ่อดาราคนอื่นๆเขาทำกันนะครับพวกสินค้าต่างๆพวกอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ สนับสนุน ผมเองก็คิดว่าเดี๋ยวจะทำเสื้อมาแล้วก็สนับสนุนผมนะครับโดยไม่หักค่าใช้จ่ายนะฮะ โดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆ นะครับผมจะ เอ่อ ทำให้ขายให้แล้วก็ไม่หักค่าใช้จ่าย แล้วก็เอาเงินตรงนั้นนะฮะ เดินมอบให้กับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนหลายๆชุมชนตอนนี้ขอมาเยอะนะครับพอดีณตอนนี้เราก็เดินได้แค่เสาร์กับอาทิตย์ วันธรรมดาเราจะดูว่าเราจะเดินวันไหนนะฮะถ้าเกิดมีของมามากมายนี่คือวัตถุประสงค์ผมที่ว่าต้องผมจะต้องในการเขาเรียกว่าสนับสนุนเพจนะครับในการเสียตังค์นะอยากจะให้ เพื่อนๆผมหลายคนที่เห็นกันนะฮะ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยผมไลฟ์สดทีคนพี่เพื่อนๆผมก็ ก็ เจ็ดแปดพันคนนะครับ บางเคสก็เป็นหมื่นแต่เดี๋ยวนี้เหลือประมาณสอง
พี่บิณฑ์ครับตอนนี้มีอยู่เก้าร้อยกว่าคนที่ดู
สองพันคนสามพัน แล้วก็เหลือเจ็ดร้อยแปดร้อยเป็นคนเข้ามาประมาณนี้นะแต่วันนี้ อันนี้ผมบอกบอกไว้นะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีการการสนับสนุนเพจนะครับก็คงจะเห็นมากกว่านี้นะไม่ได้ว่าว่าผมหยุดไปในการไลฟ์สดหรือว่าในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนวันนี้มีเคสเคสหนึ่ง ปัญหาก็คือว่า เอ่อ เจ้าของบ้านนะครับ เอาโซ่เนี่ย มาคล้องประตูไว้ไม่ให้คนที่เช่าบ้านเนี่ย เข้าไปในบ้าน เพราะว่า ติดค่าค่าเช่ามาสองเดือนนะครับเป็นเงินประมาณหมื่นกับสี่ร้อย แล้วเนี่ยสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เข้าบ้านไม่ได้เพราะว่าเจ้าของบ้านเอาเอากุญแจมาล็อก เขาต้องพาลูกเขาสองคนนะครับลูกผู้หญิงคนอายุประมาณ สิบ
สิบเอ็ดสิบสอง
ยี่สิบเอ็ด คนหนึ่งแล้วก็ สิบสอง คนหนึ่งผู้ชายผู้ชายอายุสิบสองนะผู้หญิงอายุยี่สิบ เพิ่งเข้ามหาลัยปีนี้ปีแรกแล้วลูกชายคนหนึ่งก็ก็เข้ามหาลัยแต่เป็นมหาลัยอยู่ที่เทคเทคโน นะฮะ ปรากฏว่าเขาต้องไปนอนข้างข้างทาง แล้วก็มีแท็กซี่ แท็กซี่ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เพื่อนบ้านเนี่ยก็เห็นก็สงสาร ก็ พาขับรถไปที่จสร้อย เพื่อที่จะเอ่อขอความช่วยเหลือจากจสร้อยเพื่อให้เจ้าของบ้านได้เปิดห้องให้หน่อย แต่จสร้อยก็แนะนำว่าให้มาหาพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ให้พี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์มาเจรจาให้กับเจ้าของบ้าน วันนี้พี่บิณฑ์มาอยู่ตรงนี้แล้วมาอยู่กับหน้าหน้าหน้าห้องเช่าเขาละ นะครับก็เลยเดี๋ยวอยากจะเข้าไปคุยเจรจานะครับ ตอนนี้ก็คือว่าเมื่อก่อนที่เขาเช่าได้เนี่ยเดือนละ ห้าพัน เนี่ยเพราะว่ามีสามีนะครับในการเลี้ยงดูนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยก็ สามีก็ทิ้งไป นะครับแล้วก็ ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลยนะครับ ก็เลยทำให้เกิด ปัญหาทางนี้ แล้วตอนนี้ลูกสาวด้วยแล้วก็มีลูกชายสิบสองขวบลูกสาวอายุต้องไปนอนข้างถนนนะฮะนอนมาคืนสองคืนแล้ว ตอนนี้แท็กซี่ก็เลยพามาที่มูลที่ลูกกตัญญูเมื่อกี้นะฮะ ผมก็เลยต้องต้องออกมาเดี๋ยวเรามาเจรจากันว่าจะได้จะได้เรื่องยังไงนะโอเคไป เดี๋ยวนะไปเลย อาตาอย่างนี้ได้อย่างนี้เลยไม่เป็นไร
ก็หนูพักเขาห้าคน
หันหน้าเข้าไปนี่เลย
ก็หนูทำให้ โดนยึดบ้าน
คือคืออะไร
ชื่อลูกชายไง
ไหนเจ้าของบ้าน
นี่เจ้าของบ้านค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
พี่บินเข้ามานั่ง
ไม่เอาแมสไม่ได้ลืม
เออ บอกเขาหนูก็โดนยึดบ้านเหมือนกันบอกอยู่ข้างกันเนี่ยบอก
บอกพี่บินว่าเขาใครมาเราไม่สนใจเพราะเราเรื่องเรื่องเรื่องจริงนะ
เออไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผม
เพราะเรื่องจริงอยู่มาอ๋อใช่ไหม
ไม่ ไม่เรามันอกเดียวกันไงติ๊กก็โดนยึดบ้านเหมือนกันขับแท็กซี่ไม่มีเงิน
ไม่
อ๋อ
ส่งมายึดบ้านเรียบร้อยแล้ว
เขาไม่ได้ค่าค่าค่าเช่าสองเดือน แล้วค่าน้ำค่าไฟอีกเท่าไหร่
เดือนเท่าไหร่ฮะเดือนเท่าไหร่
เดือนห้าพันสอง
พี่ไขก่อนให้พี่เขาเข้าไปก่อนได้ไหมหรือไม่ไปคุยบ้านติ๊ก
อันนี้คือบ้าน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ขายบ้านเข้าไปก่อนไม่เป็นไรผมมาแล้วไม่ต้องกลัว
พี่ไขบ้านก่อนมันร้อน เออไม่ต้องกลัวพี่บินเขา
แล้วน้ำอะไรเนี่ยนี่คืออะไร
มะม่วงของค้าขายมันนี่แหละมันเข้าบ้านไม่ได้เลยนะ
ของเขาเละเทะนี่เมียไปไหนเลยเนี่ย
อ๋อเข้าบ้านมาเลยเน่า
จ้า
ไม่เขาเขาไปต่างจังหวัดก่อนที่จะเน่าแล้วเขาทำมาล็อกมาประสองสามวันนี้เอง
เออ สองวันสามวันเนี่ยนะมาล็อกเนี่ย
มันเน่าอยู่แล้วแล้วบอก
ก็มันเน่าเละอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ใช่มันไปบ้านไงติ๊กไปส่งเองไปส่งวันเสาร์ที่แล้วทีนี้เสาร์ที่แล้ว
อ้าว เอาเพราะ
แล้วเดี๋ยวคืองี้ก็คือไปบ้านมากี่วัน
ติ๊กก็ไปรับมันเน่าแล้ว
หนูไปบ้านประมาณอาทิตย์นึง
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งแล้วเพิ่งกลับมาตอนเมื่อไหร่
หนูกลับมาวันที่สิบห้า
เสาร์ที่แล้ว
วันเสาร์
ที่ฉันมาล็อกนะ
ใช่
วันนี้วันอะไรวันอังคาร
ก็เขาเขามาล็อกวันที่ล็อกเขาก็มาพอดี
แล้วเขาเข้าบ้านไม่ได้
ก็ไม่ได้
อ้าวก็เขาเขามาอ้างว่า มาล็อกบ้านเขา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 ขายของไม่ได้เพราะของมันเน่าก่อนที่ฉันจะมาล็อกแล้ว
ไม่ใช่ค่ะหนูอะทำข้าวผัดข้าวกล่องขายด้วยข้างในอะหนูมีเตาแก๊สมีอะไรหนูก็ทำในครัว
ไม่ใช่คือเนี่ยมันไอ้ม่วงเนี่ยมันเน่ามา
มะม่วงมันไม่เกี่ยว
ก่อน
ก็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 ตอนเนี้ยโอเค
ค่ะ
เขามาแล้วแต่ที่เขาไปนอนนอนตรงไหน
ไปนอนตอนแรกอยู่บ้านนี่เดี๋ยวนี้เอาไปบ้านเพื่อนตรงนู้น
อยู่นี้แล้วก็ไปนอนบ้านเพื่อนค่ะ
เพราะพี่ก็จะโดนยึดบ้านเหมือนกันไง
อ๋อ ก็คือเขาเขาเขานอนในบ้านไม่ได้เขาเลยต้องมานอนใส่นอน
อ่า
นอนตามบ้าน
ใช่ตอนแรกก็มา
ข้างนอก
เพื่อนค่ะ
อยู่นี่ก่อนตอนหลังก็ไปไว้โน่น
โอเค พี่เปิดเปิดประตูให้ผมหน่อยไปเดี๋ยวเข้าไปเข้าไปดู
เพราะเนี่ยบ้านนี่ก็โดนยึดเหมือนกันไงเนี่ยเนี่ยหลังนี้เนี่ยของพี่พี่
อ่านี่คือเจ้าของเจ้า
ใครมาแล้วแต่
ก็โดนใช่ไหมพี่ก็เลยทำอะไรไม่ได้
พี่เป็นเจ้าของบ้านเลยใช่ไหม
ใช่ค่าเช่า
ครับ
ใช่
เช่าออนเราไม่ได้มางับขู่
พี่ก็
อ๋อ
อะไรแต่เขา
ไปเหมือนกันพี่
โอเค
ไม่ได้ค้างค่าเช่าแล้วใคร
ก็ยังผ่อนอยู่บ้านก็โดนยึดมันก็เหมือนกันเนี่ยมึงไปกูพามึงไปก็ได้กูไม่เป็นไร
ใคร มาย้ายของแล้วค่าเช่าฉัน ใครจะมาจ่ายนะ
อ๋อใช่ใช่เอาเข้าใจเพราะตอนนี้มันก็โควิดแล้วก็ขายของลำบากอะเนาะ
กูมีแท็กซี่มา
ใช่หนูก็มีค่ามัดจำอยู่สองเดือนนะคะ
ฮัลโหล อ๋อมีมัดจำ
ค่ะ
มันจำก็อยู่ไปครบปีนะ
นี่เขาเอา ก็บินมาด้วยบินบรรลือฤทธิ์
อ๋อต้องอยู่ครบปีเหรอนี่อยู่กี่เดือนแล้วเนี่ย
ใช่ถึงคือมาจำอยู่ไป
หนูอยู่เหลืออีกเดือนเดียว
สามคน
แม่ก็เอาแม่มาดิ
ค่ะแต่ว่ามันไม่มีตังค์หนูก็เลยมาขอพี่เขาว่าหนูขอออก
มาได้เปล่า นั่งแท็กซี่มาด้วย
เพราะมันมันไม่ครบ
ได้ไหม
อ๋อมัดจำไว้เท่าไหร่อ่ะ
มัดจำไว้หมื่นสี่สี่ร้อยค่ะ
เออนี่ไงเขาโทรเอาแม่
หมื่นสี่ร้อย
โทร
มาด้วยดิ
อ๋อ
โทรบอกแม่มาเลย
เท่ากับสองเดือนนะคะ
ก็ต้องอยู่กันอีกหนึ่งเดือนที่จะได้คืนมัดจำ
ก็นั่งหรือใครก็ได้มานั่งแท็กซี่อะไรก็ได้มา
บอกบิน
อ่าเดี๋ยวแป๊บ
คุย
บินเข้ามา
เออพี่บินเข้ามาด้วยมาดูด้วยมาเรื่องอะไรเขาแจ้ง
เขาเขาเขาไปร้องร้องเรียน แจ้งเขา
เอากุญแจด้านในอ่ะ
แบบไหนไม่รู้เนี่ย
พี่สาวกำลังไปเอาให้อยู่
อ่า
คือเอาใครมาก็แล้วแต่เราไม่สนใจเพราะว่าเรื่องจริงก็เป็นความจริงก็เรื่องความจริงจะมา
ใช่ใช่มัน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 ก็ต้องพูดด้วยความจริงอ่ะมันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ความจริง
น่าจะมา ใช่จะมาเอาใครมาก็แล้วแต่เราไม่กันหลักเพราะเรื่องจริงก็เป็นความจริง
อ่า
ฉันไม่ได้มาหมกเม็ดไม่อะไรสัญญาก็มีอยู่คุณวินอันเด็ก
ก็คือว่า ถ้าอยู่ครบหนึ่งปีใช่ไหมที่จะคืนมัดจำให้
เออ ใช่
ตอนนี้ยังขาดหนึ่งเดือน
อันนี้ยังไม่ครบ ค่ะ
ก็เดี๋ยวอยู่ต่อไปใช่ไหมูต้องจะต้องจ่ายค่าเช่าเขา
หน พี่
ใช่
เปล่าค่ะพี่
หนึ่งหมื่นสี่ร้อย
แต่แต่ที่พูดวันนั้นเขา
ไม่ใช่ห้าห้าพันห้าพันเจ็ด
เขาบอกว่าให้หนูอ่ะมาเคลียร์ค่าไฟ กับค่าที่ว่า
เนี่ยค่าค่าค่าน้ำอยู่ไหนเนี่ยค่าน้ำไม่มาจ่ายเนี่ยตั้งสามเดือนท่านต้องมาจ่ายเองเนี่ยคุณอันเนี่ย
มี ก็คือมีค่าน้ำค่าไฟแล้วก็
ค้างสามเดือนอ่ะสี่เดือนอ่ะ
แล้วก็ไม่รู้ค่าอะไรอีกห้าพันบาทนะคะแล้วก็ถึงจะเอาของออกได้
ค่าอะไรห้าพันบาท
คือคือ ค่าเช่าเดือนหนึ่งและค่าน้ำ อีกอีกพันกว่าบาทและค่าไฟสามพันแปดกับสี่พัน
อ่าฮะ
อ่า
รวมแล้ว
ก็ รวมแล้วก็ค่าเช่าเดือนหนึ่ง
ห้าห้าพัน
แล้ว ห้าพันห้าพันสองห้าพันเจ็ดเพราะเขาอยู่
ห้า
จ่ายไอ้เช่าห้าพันเจ็ด
ห้าพันเจ็ด
ครับ
แล้วก็ค่า ไฟอีกสามพันแปดกว่ากับสามพันเก้า
เก้าพันอ่ะ
เก้าพันแล้วไอ้นี่อีกพันกว่าบาท
หนึ่งหมื่น
ก็หมื่นหนึ่ง
หมื่นหมื่นก็ห้าร้อย
หนึ่ง
หมื่น
พี่
ห้าร้อย
ห้าร้อย
เปิดบ้านให้เขาไปคุยข้างในก่อนที
ไม่
นี่
มันร้อน
กุญแจ
ไอ้นี่พี่ไลน์ไปเอาให้อยู่
เหรอ
กุญแจอยู่ไหนอะไกลไหม
ได้ งั้นก็ไปบ้านติ๊กไหมมาคุยตรงโน้นน่ะหน้าบ้านติ๊กอ่ะมีเยอะมานี่มานี่มานี่
เออไปตอนนี้มันร้อน ตตอนนี้เนี่ยเออพี่ต้องต้องคือ เขาต้องจ่ายค่าเช่าที่ค้างอยู่แล้วก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟที่พี่ไปจ่ายให้
เออเนี่ย
ทั้งหมดเป็นเงินหนึ่งหมื่น
ไม่ไม่ใช่ไปถึงหรอกถ้าจะจ่ายให้คุณจ่ายเดือนก็ประมาณ ห้าพันเจ็ด
รวม
แล้วก็
รวมคิดเลขแค่นั้น
น้ำอีกพันกว่าบาทแล้วก็ไฟอีกสามพันแปดกับสาม
ประมาณเก้าพันกว่าบาทใช่ไหม
ก็ก็ก็ประมาณตีไปหมื่นหนึ่งอะเนาะ
พันเก้า เออ
อ่า
จดเท่านั้นครับ
แล้วไฟ พรุ่งนี้จะมาอีกอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้
ไฟใช่ไหมก็เดี๋ยวให้เขาจัดการไปจ่ายไฟไปไปจัดการ เพราะงั้นให้เขาอยู่เขาจะได้อยู่ครบปีจะ
ไฟก็ค้าง
เข้ามาตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ได้จะได้มี
เอ่อค่ามัดจำ
เข้ามาข้างในเลยไม่
จะ
คืน
ต้องขวางเขาก็ได้เข้าเข้ามาข้างในแล้วพี่บิน
ได้ได้มาจำคืน มันจะได้
เชิญเลยครับเชิญข้างในเลยครับ
ไม่เป็นไรเข้ามาได้พี่บิน
อ่ะ
ไม่มาอย่าง
จะได้นั่งคุยกัน
กำลังมากำลังมา
เพราะว่าแกบอกว่าหมื่นหมื่นห้าร้อยหนูออก ที่คุยกันนะ
หมายความว่ายังไม่ต้องจ่ายแล้วก็ออกมาเลยนั่น
เขาบอกว่าให้ใส่แค่หมื่นกับอีกห้าห้าร้อยแล้วก็ย้ายของออก
พี่บิน พี่บินนั่งเลยค่ะ
ที่ที่รู้จักกันแกก็เลย
เอาแล้วนั้นเราก็ไม่เราก็ไม่ได้ค่ามาจำไว้เนี่ย
ก็หนูที่
ไม่คือคุณบินค่าไฟ สี่พัน แล้วค่าน้ำอีกเท่าไหร่
ที่ ที่หนูมาน่ะหนูหนูมาขอเขาว่าหนูว่าไม่มีตังค์จริงๆหนูให้บอกว่าไอเนี้ยหนูรู้ว่าหนูผิดหนูอยู่ไม่ครบสัญญาแต่ว่าหนูขอความอนุเคราะห์ว่าหนูเลี้ยงลูกคนเดียว
เออ อ๋อเขาไม่มีตังค์
แล้วก็ให้หักตรงนี้ไปได้ไหมแล้วหนูก็มา
โควิด
เออ
เคลียร์ค่าน้ำ
หัก
มายัง
ค่าไฟอะไรให้อะไรอย่างเงี้ย
หักตรงไหนหักตรงไหน หักหักหักตรงไหน
หักตรงไหน
ก็ที่วางมัดจำไว้ที่ว่ามันไม่ครบปีอะค่ะหนูขอได้ไหมหนูก็ขอแค่นี้
แล้วค่าเช่าก็สองเดือน ค่าเช่าสองเดือนก็หักหักให้ได้ แล้วค่าค่าไฟอีกสี่พันกว่ากับสี่พัน
หนูว่าให้เอาแทนกันได้ไหมเพราะหนูก็ไม่มีตังค์จริง
อ๋อเขาบอกว่าเอาแทนกันได้ไหมเหมือนว่าเราจะออกเลย
ๆค่ะ
แล้วเงินที่ไปมัดจำไว้ก็ตรงเนี้ยจ่ายค่าค่าค่าที่เก็บไว้เลยได้ได้ได้ไหม อ่า
ก็ต้องต้องจ่ายอีก
ก็คือ
อีกหมื่นก็ห้าร้อยนะเพราะเดือนเดือนที่นั่นนะเราไม่ได้คิดนะคิดแค่เดือนเดียวนะมันค้างสองเดือนเด็กคิดสองเดือนเดือนเดียวนะคุณบิน
ที่เขาไม่ยอม
ก็คิดได้ค่าน้ำค่าไฟ
คิด อ๋อเข้าใจแล้ว
อีกห้าพันบาท
ก็ก็คือมัดจำไว้เนี่ยก็คือสองเอ่อทั้งหมดหมื่น
กับสี่ร้อย
หมื่นกับสี่ร้อยคราวนี้ ค้างค่าเช่าไว้ที่ตอนเนี้ย
สองเดือน
ต้องหมื่นหมื่นกับอีกสี่ร้อยเหมือนกันค่ะคือสองเดือนเหมือน
อ่า
แล้วก็เออมี
กัน
ค่าค่าน้ำค่าไฟ
แล้วน้ำน้ำไฟอีกเท่าไหร่
ถ้าวันนี้เขาจ่ายค่าน้ำค่าไฟเอาไปให้ เฉพาะค่าน้ำค่าไฟแล้วค่าห้องเราก็ ก็เอ่อถือว่ายกให้เขาไปเพราะว่าค่า
ต้องต้องค้างอีกเลย
มัดจำ
ต้องต้องค้างเดือนนะ
อีกใหญ่ห้าพัน
ห้าพันสองอ่ะ เท่าค้างสองเดือนนะ
ที่เขาไม่ได้ยอมคืนมัดจำให้
อ๋อแต่พี่ไม่คืนมัดจำให้
ก็ก็ก็คือคืนคิดแค่เดือนเดียวนะไม่ใช่
คืนให้เดือนเดียว แต่ต้องจ่ายเดือนหนึ่ง
ใช่แล้วน้ำไฟก็ต้องจ่าย
ค่าน้ำค่าไฟก็ก็วันเนี้ยก็เขาก็ว่าต้องจ่ายพี่เนี่ยหนึ่งหมื่น
หมื่นหมื่นกับห้าร้อย
ห้าร้อยแล้วจบเลย
น้ำน้ำไฟอยู่กับเรา
อ่าใช่ไงแล้วจบเลยแล้วจะไม่คืนมัดจำให้
ใช่ ไม่คืนก็ก็ไอ้ค่าน้ำค่าไฟเนี่ยห้าพันฝ่าแล้วแล้วค่าเช่าเราคิดแค่เดือนเดียว
อ่าค่าค่า แค่เดือนเดียว
เพราะปกติสองเดือนใช่ไหมแล้วปกติเนี่ยต้องอยู่ครบปี
อ่า
ถึงจะคืนให้นี่มันปกติเราไม่คืนแต่เราคืนให้คืนให้คืนให้เดือนหนึ่ง
คืนได้เดือนหนึ่ง
เออถ้าอยู่ครบปี เราก็คืนให้สองเดือน นี่เราคืนให้เดือนเดียว คุณวินเข้าใจยังเพราะน้ำไฟห้าพันฝ่าแล้ว ค่าเช่าห้าพันฝ่าแล้วเรา
อ๋อห้าพันก็เท่ากับว่า
เราคิดเดือนเดียว
ที่เดือนเดียว
ตอนนี้พี่บินมันอยู่ไม่ได้เพราะอะไรรู้เปล่าเพื่อนเขาเรียรายเงินมันไม่มีที่นอนเขาไปหาบ้านใหม่ให้มัน เพื่อนเพื่อนที่มาเมื่อกี้อะเขาไปเอาคนโน้นคนนี้มาเขาได้หมื่นกว่าบาทเขาไปวางบ้านใหม่ให้
เขาเขาให้มาก่อนถ้าเกิดทำงาน
เออเขา
แล้วเดือนเท่าไหร่
ได้
สงสารไอ้ไอ้นั่นหมื่นเท่าไหร่
ตรงนั้นเดือนละหกพันห้ามันขายของหน้าบ้านที่พี่สาวไปดู
ตรงเมื่อกี้อ่ะที่เมื่อคน
แต่ว่า
อืม
คนที่ขี่จักรยานมาเมื่อกี้
พี่สาวไม่ใช่พี่แท้ๆนะคะพี่ที่รู้จักกัน
นี่ถือว่ายังแพงยังแพงอยู่เลยนะ
อ่า
ค่ะ
ทำไมเราไม่หาบ้านที่มันพออยู่ได้ก่อนประมาณสักสามพันกว่าๆหรือประมาณ
มันขายของไม่ได้
หมาได้มาไงหมา
ไม่ก็ลองที่มันมีสามพันที่ขายของได้มันก็มี
เออบอกว่าเปิ้ลมันก็เป็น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 ใส่
มันไม่มีค่ะในนี้
ยังไงไม่รู้
อ๋อต้องในนี้ใช่ไหม
หนูลูกหนูเรียนอยู่ตรงเนี้ยค่ะหนูจะทำเรื่องย้ายไปวัดทุ่งแต่ว่ามันช่วงโควิดหนูก็เลยย้ายไม่ได้
อ๋อลูกเรียนอยู่ตรงนี้
ตัวเล็กค่ะ
นี่คือน้องเยอะขึ้นเลยลูก
มานั่งได้ค่ะ มา ลุกขึ้นมายืนข้างๆอ่าลุกขึ้นมายืนที่เปิ้มข้างนี้
นี่คือลูกสาวนะ นี่อายุอายุเท่าไหร่ลูก
สิบแปด
มาให้ทางแม่ทางแม่ลูก
สิบแปดอันนี้อายุ
สิบครับ
ฮะ
สิบขวบ
สิบขวบอืมข้อมูลสิบขวบ อันนี้อายุสิบแปดนี่ก็คือเข้าปีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้อยู่ปอะไรลูก
ปสี่ครับ
แล้วลูกชายคนอยู่ไหน
เอ่อลูกชายอีกคนนึงทางมหาลัยไม่ให้ออกมาพื้นที่นี้เพราะเป็นพื้นที่สีแดงค่ะ
อ๋อ
ก็เลยให้เช่าเพื่อนหารกันอยู่ที่คอนโดรวมศักดิ์ค่ะ
คือเราไม่ได้หมดเราทำถูกต้องทุกอย่าง
แล้วเขาก็ ฝึกงานด้วย
ใครใครมาก็แล้วแต่เราไม่ซีเรียสเพราะเราทำถูกต้องเราไม่ได้แบล็กเมย์ไม่ได้อะไร
เออ โอเคอันนี้โอเคตามนี้ก็คือว่าหมายความว่าทางนี้เขาก็ขอความอนุเคราะห์
แล้วก็คิดแค่เดือนเดียว
แต่ตอนนี้เราอนุเคราะห์ได้แค่ได้ได้เดือนเดียวไม่เป็นไรถ้างั้นก็คือเอ่อ ทางนี้ ถ้าจะอยู่ต่อก็ต้องอยู่ต่ออีกหนึ่งเดือนต้องจ่ายค่าเช่าเขาอีกก็ประมาณ
ห้าพันสอง
อีก ห้าพัน
เชิญนะครับเชิญ
พันสอง
ค่าน้ำค่าค่าไฟ
แล้วไฟต้องจ่าย
แล้วก็ต่อไปที่จะอยู่ก็ต้องจ่ายอีกหนึ่งเดือน
ครับ
ใช่ไหม
ไม่พี่เขาบอกว่าให้หนูจ่ายหมื่นห้าแล้วหนูย้ายของออกที่คุยกันวันนี้ค่ะเขาไม่ได้อยู่
ไม่รู้เขาให้โทรว่ามายัง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อหมื่นห้าเลยเหรอ
ไม่รู้ครับเขาบอก
หมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อยค่ะแต่ไม่
งี้ผมก็ทำตาม
อ๋อ
ได้ให้อยู่
กับข้าว
คำสั่ง
ต่อ
น้ำค่าไฟ
เขาผมไม่รู้เหมือนกัน
ก็คือหักค่าน้ำไฟก็ใช่ก็เราเราติดค่าเช่าก็เช่ากี่เดือนอ่ะ
ห้าพันฝ่าแล้ว สองเดือน
สองเดือน
เขาคุยกับกวินอยู่ครับ
อ่าก็ถูกแล้วก็หักเขาไปเลยก็จบแล้วออกเลย ถูกไหม
ค่ะใช่
อ่าไม่เป็นไรเรื่องค่า
เดี๋ยวเขาคุยกันอยู่ครับ
ค้างเดี๋ยวพี่จัดการให้หมื่นกับห้าร้อยนะ
จ้ะ
โอเคเดี๋ยวพี่จัดการให้หมื่นห้าร้อย แล้วทีนี้ก็ มาจัดการเอาของออกให้หมด นะ
เดี๋ยวเขาคุยเคลียร์กันอยู่ครับแป๊บหนึ่งครับ
ความสะอาดทำด้วยนะ
ทำอ่าล้างแล้วให้ก็เรียบร้อย
ค่ะ
ก็เดี๋ยวพี่ให้มอบให้ไอ้ทยาหมื่นห้าร้อยแล้วก็เดี๋ยว ให้เราไว้อีกหมื่นหนึ่งหมื่นบาทเอาไว้เป็นค่าทุนที่จะทำต่อไป นะ โอเคตามนี้นะอ่าเดี๋ยวผมจ่ายให้แล้วนี่ให้นี่นี่หมื่นหนึ่งก็ กี่วันจะให้เขาออกได้กี่วัน ขอเวลาเขาจะได้ทำความสะอาดเก็บของเก็บอะไรต้อง
ประมาณสามวัน
ห้าวันแล้วกัน
โอเคห้าวัน
นะเพราะว่าสามวันบางทีมันน้อยไป
โอเคไม่เป็นไรแต่ทำทำความสะอาดด้วยนะ
ขอห้าวัน อ่าห้าวันนะ
มันเละตุ้มเป๊ะไปหน่อย
นี่นี่นะโอเค ทางงานอันนี้หมื่นนะนะหมื่นห้า
ห้า
ห้า
ร้อย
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 อ่า
เดี๋ยวเราคนบินไปอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ว่ามันทำไงหนูก็
หนูไม่มีตังค์
สองสามสี่ห้า
เดือดร้อนเหมือนกันไงหนูก็เลยชวนกันไป
อืมถ่ายถ่ายถ่ายรูป
อืม
แปดเก้า
ถ่ายรูป
เพราะว่า
สิบอ่านี่
ไม่ต้องดูแล้วถ่ายรูป
หนึ่งหมื่น
เนี่ยไอ้ตัวนี้ตัวส่วนเกินเนี่ยฉันก็ต้องทำเรือเองเนี่ยพันพันกว่าบาทฉันก็ไม่ได้คิดเขาใช่ไหม
โอเคไม่เป็นไรอ่าเราถือว่าทำบุญอ่ะ อันนี้ ห้าร้อยตอนทอนมาให้ผมห้าร้อยมีไหม
แนวนอนแนวนอน
ไม่
อืมทอนไม่มีเลย
แนวนอน
มาไม่มามา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีอันนี้แหละ
ไม่มีไม่มีเลยครับ
เอาแนวนอนแนวนอนแนวนอนเออ
หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าแถมให้อีกสิบบาทด้วย
โอเคขอบคุณมาก
ห้าร้อยอ่านี่มา โอเค
มีที่ต่ออยู่เยอะอยู่เยอะอยู่หยิบแบงค์ร้อยคุณบิณฑ์หยิบแบงค์ร้อยไปจากทุนหน่อย
ถ้าคุณบิณฑ์ทีนี้ เออจ้ะ จ้ะ
อะไรนะ
พันใช่ไหมทั้งพันเปล่า
พัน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 
พันพันคืนแล้ว
โอเค
โอเค
จ้ะ
เดี๋ยวหยิบแบงค์ร้อยไปจากทุนอีก
จ้ะคุณบิณฑ์ทีนี้
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเก้าสิบอันนี้หนึ่งหมื่น
เก้าสิบ คุณบิณฑ์ทีนี้ติ๊กจะรบกวนคุณบิณฑ์นิดนึงเพราะว่าบ้านติ๊กก็โดนยึดติ๊ก
มานับเนี่ยหมื่นอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่น
โดนไล่เหมือนกันเนี่ยติ๊กจะไปแล้วไม่ไม่มีเงินค่าเช่าบ้านเหมือนกันก็เลยชวนกันไป
เดี๋ยวนะ
ในหลังเนี้ยนี่โดนยึดไปแล้วบังคับคดี
ห้าร้อยใช่ไหมเนี่ย
อืม
อ่า
โยนเหมือนกัน <laughs> อยากให้ช่วยนิดเดียว
ก็ไม่เป็นไรเรื่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเขาว่าจะช่วยช่วยยังไงอะไรยังไงวิธีอะไรยังไง
เออติ๊กไปเช่าบ้านเดือนละเจ็ดพันเองติ๊กต้องการแค่นี้เองติ๊กไปเช่าบ้านอยู่ตรงนู้นเพราะว่าเขาไล่ไอ้นี่เขาบังคับ
แล้วทำไมเดือนมันจะต้องเจ็ดพันเพราะอะไรไม่เข้าใจ
ไปเช่าบ้านเขาอยู่เดือนละเจ็ดพัน
โอ้ทำไมต้องเดือนละต้องเจ็ดพันไม่เข้าใจ
ก็เอออยู่หมู่บ้านสยามอ่ะเพราะว่าเขาเอาเดือนละเจ็ดพันมีสองชั้น
ผมผมช่วยได้แค่ห้าพันนะไม่ถึงเจ็ดพันนะ
เออเท่าไหร่ก็ได้ค่ะคุณบิณฑ์ไม่เป็นไรเพราะว่าติ๊กโดนยึดแล้วจ้ะขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณมากคุณบิณฑ์
ก็เลยชวนกันไป
โอเคนะขอบคุณมากนะ
ขอบคุณคุณบิณฑ์ด้วยโอเค
ขอบคุณมากนะน้ำใจโอเค
จ้ะ
ครับ
พี่บิณฑ์ครับมีมี
นะครับ
ก็เลยชวนกันไปนะโดนโดน
นามบัตรของพี่ไหมครับ
ไม่มีไม่มี
เหมือนกัน
ไม่มีเลยมีแต่
ช่วยช่วยเหลือไปช่วย
ไม่ผมเผื่อผมมีอะไรผมจะได้ติดต่อพี่บิณฑ์ได้
เอาเอา เอา
อ่าเดี๋ยว
ขอ
เดี๋ยว
ติดต่อ
เบอร์หน่อย
เดี๋ยวเอา
นี้
เดี๋ยวมาเอาเอาเบอร์ฝาก
พี่แอร์คุณบิณฑ์
อ่าเดี๋ยว
ขอ
เอาเอาเบอร์
เบอร์
ไว้ที่ผม
เลขา
เบอร์เลขา
ขอน้ำน้ำบัตรก็ได้
เพราะว่า มันเรื่องนี้มัน
เลขา
ยังไงไม่รู้ถ้า
ขอขอน้ำบัตรหน่อย
พี่มีนามบัตรไหม
อ่าเดี๋ยวเอาเอาเบอร์
ไม่มีครับ เอาเบอร์ผมไปครับ
เอากระเป๋าเอากระเป๋าไป
มาจ่ายเอาอันนี้มา
ฮัลโหลครับ
เนี่ยพี่บิณฑ์โดนยึดแล้วเนี่ยหลังนี้ก็
เข้าไปก่อนครับ เข้าไปก่อน
ไม่ต้องหรอกเขากลับคนหมดแล้วครับ
โดนแล้ว
เคลียร์ได้พี่บิณฑ์พี่บิณฑ์เขาเคลียร์ให้หมดแล้ว
โอเคครับนี่คือ ปัญหา เอาเบอร์ เขารถก่อน
เบอร์ไม่มีพี่บิณฑ์ผมขอเบอร์หน่อยครับ
สวัสดี เดี๋ยวเราเบอร์คนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาที่ผมเดี๋ยวเอา
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ และนี่คือ ปัญหานะซึ่ง ผมก็อย่างเงี้ยนิสัยมันก็ พอมาเจอเพศอย่างนี้แล้วมันมันมันก็ ที่จะปล่อยไปแบบแล้วมีเด็กที่จะต้องเรียนหนังสือของเขาอยู่ในบ้านเยอะแยะที่ไม่สามารถออกมาได้ ปัญหาก็คืออยากให้เราเป็นคนกลางที่จะมาพูดนะครับ แต่ผมจะไปพูดอะไรให้เขา ผมก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายนะ เห็นใจทั้งฝ่ายเจ้าของบ้านเห็นใจทั้งฝ่ายที่ผู้เช่า มันก็ลำบากกันหมดนะฮะโควิด แต่โอเคณวันนี้ผมช่วยเขาเนี่ย เจ้าของบ้านสบายใจ happy คนเช่าสบายใจ happy ขนของออกไปแล้วไปอยู่ที่อยู่ใหม่อย่างน้อย มีเงินหนึ่งหมื่นบาทที่ผมให้ไว้เป็น ทุนในการซื้อของมาขายต่อได้ นะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับถือว่าสิ่งที่ดีสุดแล้วนะตอนนี้เนี่ย อะไรที่มันอารมณ์อร่วยกันได้อะไรที่มันสามารถช่วยเหลือกันได้อะไรที่มันสงเคราะห์หรือว่าทำให้ อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกสบายใจหรืออะไรก็ช่วยกันเถอะครับนะฮะ
แฟนเพจแฟนเพจก็บอกว่าลุงเขาจะใจดำมากเกินไปหรือเปล่าครับ
ไว้ เอาไว้ ไว้เศรษฐกิจมันดีๆหรือว่าอะไรเข้าที่เข้าทางแล้วเราค่อยว่ากันอีกที นะครับไม่เป็นไรผมเข้าใจผมเข้าใจเจ้าของบ้านนะครับก็คงคงไม่เป็นไรแล้วเพราะว่าหนึ่งเขาก็ไม่มีรายได้นอกจากรายได้ในการค่าเช่าบ้านเขาเมื่อเขาค้างมาอย่างนี้เนี่ยโอเคแต่ว่าเขา ใจดำผมก็ก็อืมมันก็ ไม่เป็นไรฮะ เขาก็อยากได้ตังค์นะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากเลย
โอเคค่ะขอบคุณมากนะดูแลแม่ด้วยนะ โอเคจ้ะ
ไม่รู้จะช่วยยังไงโดนนะตอนแรกจะให้อยู่ด้วยมันโดนเหมือนกัน
โอเค โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ คนที่พามานะครับก็เลยได้อานิสงส์ไปด้วยเลย ขับ ขับอะไรนะแท็กซี่
ขับแท็กซี่
เป็นผู้หญิงนะขับแท็กซี่
โดนโดนบ้านยึด
โดนยึดบ้านนะ
โดนยึดบ้านไปแต่ว่าเช่าบ้านเดือนละเจ็ดพันแพงไปหน่อย
ก็เลย ได้ไปอีกห้าพัน นะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะไปช่วยเคส อีกเคสหนึ่งนะฮะ เอ่ออันนี้คือคืออันนี้ไม่ได้อยู่ในในวันนี้โปรแกรมวันนี้นะครับนี่เข้ามาช่วยเหลือในการเร่งด่วนนะจะอยู่ในในวันนี้คืออีกเคสหนึ่งเดี๋ยวกำลังจะไปครับ โอเค ขอบคุณมากครับทุกกำลังใจนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันครับผม
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ